เดินหน้าอย่างเดียว นะครับ อยากเห็นก็แชร์ไว้ดู ของตัวเอง ต่อไปรัฐบาลพิมพ์รัฐบาล เลขทูป ด้วยไหม <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง เลขทูปก็ทำไว้นานแล้วล่ะนะครับทำพิธี ตั้งแต่แก้บนที่ได้สามเด้งงวดเมื่อกี้ นะก็มีชนอยู่เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ พิมพ์รัฐบาลนะ จะได้รู้ว่า มาไม่ทันค่ะอีก นะเพราะนั้นขอสรุปความพร้อมผู้ที่พร้อมชมกันนะ พิมพ์รัฐบาล ให้หมดแล้วเนาะฮานอยลาวออมสินธกสต่อไปรัฐบาล นะครับรัฐบาล จะไม่ให้ ใบฟ้าเด้อนะใบฟ้าอยู่หน้าเพจทุกนะหน้าเพจปักปักโพสต์พอเข้ามาในเพจมันเห็นอยู่แล้วเพราะว่าปักปักหมุดโพสต์ไว้ว่าจะเป็นเพจนี้คือเพจอกร พาจวด อาจารย์กรพารวยกรกฤษณเอฟซีลงให้แล้วเนาะเมื่อเช้าเนี่ย นะครับเพราะนั้นจะเอาเป็นชุดเต็มแล้วจะมาเทียบเป็นชุดรวย นะโอเค เห็นรัฐบาล นะเพราะว่ารัฐบาล นะ เดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่งนะอาจารย์ให้ตั้งแต่หวยออกวันแรกอาจารย์ให้ฟรีตัวเด่นถูกไหม เดี๋ยวจะ ทำความเข้าใจให้ทุกคนรู้นิดหนึ่งว่า นะในระหว่างหลักสองตัวนี้ตัวเด่นเนี่ยนะครับ เพื่อจะให้มองเห็นภาพที่ชัดเจนว่าที่ให้นะบางคนอาจจะไม่ชอบตามที่ให้นะอ่ะ คือตัวเต็มมันเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง มันก็จะมีในตัวเต็มนี้มันจะมี ทุกตัวในชุดใบฟ้า ถูกไหมครับนะใบฟ้าเลขสามตัวจะมีอยู่ที่สามหาง แต่เดี๋ยวจะ ผู้ได้มักตัวใดก็เล่นไปตามนั้น นะแต่อาจารย์จะมาฟันในชุดรวย คือเลขสามตัว หางเดียวแล้วก็ จะมาสรุปในตัวที่อาจารย์ชอบและเล่น อันนี้มักบอผู้ใดมักตัวใดก็เล่นไปตามที่มัก นะมันมีชนกัน สังเกตไหมแต่ละหลัก นะครับแต่ละหลักมันชนกันอยู่ที่ ตัวสุดท้ายของแต่ละ และตัวเด่นเห็นไหมพี่น้อง นะเสียบ่รับนะไม่ว่าจะเป็นห้าหกหรือหกห้า ก็ดีเพราะว่า อาจารย์มักทุกตัวไหมเจ้า <laughs> ทำไมกล้ากล้าฟันธงตัวนี้มันมันกับมันก็มีที่มาอยู่แต่ในใจไหมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขอฟันธงตัวนี้ ในชุดรวย มันมีสูตร ที่มันชนนะครับก็คือ นะ แต่ไปเห็นในช่อง YouTube แล้วแม่เปียกแห้ง นะคือคนงบน้อย อาจารย์ตัดศูนย์จริงๆศูนย์กับหนึ่งที่ที่ให้ก็ชอบอยู่นะ แต่ ในตัวเด่นแล้วตัวนี้นะครับที่อาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่ ได้ทั้งสามตัวหมายความว่าห้าหกสี่เลยนะครับก็คือ น่าจะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบใบ ได้สามตัวเลยนะครับ อืม ส่วนสองตัว สามหางนี้ก็ได้ เหมือนกันนะครับก็คือหนักโฟกัสอยู่ที่จังสี่ละ นะครับ มักบอ อันฟู งบหน่อย ถ้ากันเด้อพี่น้องนะกันเบิ้ลเด้อฟังนิดนึง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเบิ้ลนะอาจารย์ว่ามันเป็นไปได้อยู่สองหางคือ สี่สี่ และหกหกเด้อ สี่สี่ และหกหก ห้าห้ามันก็ออกไปแล้วเนาะ มันจะเป็นที่เป็นห้าสี่ของอาจารย์นะมันบวกมันลบหนึ่ง ก็จะเป็นสี่สี่ นะครับ นะตัวเด่นของอาจารย์มันเป็นห้าเป็นหกสี่กับหกห้า แล้วเนี่ยมันบวกหนึ่งลบหนึ่งมันก็จะได้ที่หกหกเท่านั้นนะถ้าถ้า บอกง่ายๆก็คือเครื่องบินคันมันมันลงรันเวย์บ่ตรงเป้าเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปแค่นั้น นะคือเป็นตัวกันนะครับถ้าถ้าเบิ้ลไหลไหม อันนี้คือเรากันไว้คือเลขมันไม่ได้กลับ ก็กันไว้ประมาณนี้ นะครับบางคน ก็แล้วแต่ดวงนะ <laughs> แล้วแต่ดวงเหมือนอาจารย์บอกให้ทุกคนซื้อเลขเบิ้ลอะไรนะศูนย์ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเมื่อกี้แหละ บางคนเขาเชื่อ เขาก็เล่นตามมันก็ได้ นะเพราะนั้นความศรัทธาเท่านั้นเอสิพารวย บ่มักไหม อาจารย์เว้าอยู่บ่มัก ว่าเลขสิบ่ออกเบิ้ลเพราะว่าหวยสัญจรไหมพี่น้องงวดบางหัน นะ หวยสัญจร ต่อไปเลขธูปนะครับแต่ยังไม่ได้เห็นที่ไหนนะมันมันน่าจะอยู่ในชุด ชุดรวมเอ่อชุดรวมเด่นหรือชุดใบฟ้า มันยังมีหาศูนย์ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ ว่าต้องนักหลายดอกนะหยอดไว้กันไว้จักบาทสองบาทสี่บาทห้าบาท <laughs> นะ เลขธูปมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะก็ มันก็ไม่ชัวร์เหมือนเลขคำนวณแต่ว่าสิ่งลี้ลับ นะครับเพราะอาจารย์ถวายผลไม้เก้าอย่างไปสามชุดแล้วก็ดอกกุหลาบ แดงเก้าสิบเก้าดอก เนาะเพราะอาจารย์บนว่าถ้าอาจารย์ถูกตรงๆบนล่างและเลขสามตัวแต่สามตัวมันไปได้สามตัวหน้าก็เลยก็เลยบนแค่ ก็เลยได้จุดตัวนี้ไปด้วยนะครับมันได้จังสี่ จักสิ จังหวะจังไหนก็เสียแน่ว่าเสียแน่ จะไปเสียหลายนะครับอืม แต่มันมีอยู่ในชุด นะที่ว่าไม่เชื่อก็มันมีเด่นห้าเนาะมันจะอยู่ในชุด ชุดใบฟ้าไหมทุกคนหรือชุดรวยเออลองลองเอาไปเบิ่งย่อนอาจจะเป็นไปได้คือกันเหมือนแหละ นะถ้าโชคเราเราเรามาเรามี นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาไป วันพฤหัสวันหวยออกบางคนก็ จะมาทักถามว่า เสื้อใส่เสื้ออะไร จำไว้เลยนะครับเสื้อดูดซับที่ได้ดีที่สุดวันพฤหัสนะจะนะมีสีแดงดูดซับพลังดูดเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะและก็เสื้อมงคลมันเป็นสีแสดส้มวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มสีฟ้า นะที่นี่แน่ฟันไปคือสีแดงเด้อถ้าเราเสี่ยงโชคแล้วเนี่ยเราเอาสีแดงนะครับสีแดงสีแดง ถ้าใครไม่ถูกโฉลกสีแดง ก็ต้องใส่เนาะถ้าอยากถูกเลขก็เอาเป็นสีส้มก็ได้สีแสด สีแสดสีส้ม นะ แต่ พลัง นะครับเสื้อที่มีพลังดูดซับ ในการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็คือสีแดง นะครับเอาตามนี้ ลองเอาไป เสี่ยงเบิงประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังโชคดีสวัสดีครับ